ครับ
ขออนุญาตไปประเด็นการเมืองเลยได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
ก็พรุ่งนี้ศึกอภิปรายแล้วท่านนายกได้มีการขอคำแนะนำหรือว่าท่านได้ให้คำแนะนำอะไรกับท่านนายกบ้าง
ก็ ท่านนายกคงตอบได้ทุกเรื่องนะครับไม่มีอะไรอะไรที่มันอยู่ในกติกาก็ตอบได้หมด
แต่เป้าใหญ่ก็คือท่านนายกแล้วก็ท่านทักษิณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คงไม่มีปัญหาอะไรมั้งฮะอะไรตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ต้องบอกให้รู้ว่ามันไม่อยู่ในกติกา นะครับ
ข้อสอบที่ทั้งท่านทักษิณแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้เก่งกันแล้วก็เตรียมไว้เนี่ยคิดว่าเราจะเก่ง ไหมคะของฝ่ายค้านเนี่ยค่ะเพราะว่า
คือถ้าเราอยู่บนโลกความจริง แล้วก็เขาจะถามอะไรมันก็ตอบ ตามนั้นได้ไม่มีอะไร ถ้าเขาไม่มีคำถามที่พิสดาร นะครับถ้าตรงไปตรงมามันก็ตอบแบบตรงไปตรงมาได้ และนายกเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนชอบพูดอะไรตรงไปตรงตรงตรง
อย่างวงรับประทานอาหารของ หัวหน้าพรรคร่วมเมื่อวานเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เหมือนจะได้รับคำกำลังใจแล้วก็คำแนะนำจากหัวหน้าพรรคหลายๆพรรคเลยท่านทักษิณคิดว่ามันจะเป็นกำลังใจสำคัญและทำให้นายกรัฐมนตรีมั่นใจในการ
ที่เพิ่งไปเจอกันเมื่อกี้ ก็ยังเห็นอารมณ์ดีคุยกันไม่มีอะไร
หมายถึงท่านนายกเหรอคะ
ก็ ท่านนายกก็ไปเจอกันเมื่อกี้ก็นั่ง คุยกันนั่งทำการบ้าน นิดหน่อยเพื่อให้ข้อมูล แน่นขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไร
คืนนี้จะนอนหลับไหมคะ
สบายเลยดูท่าทางแล้วท่าทางจะ สบายไม่มีปัญหาอะไร
อย่างประเด็นหนึ่งของฝ่ายค้านที่เปิดมาก็คือเรื่องของดีลแลกประเทศพูดไปถึงว่าดีลหลังจากนี้ก็คือจะดีลให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์กลับประเทศอะค่ะ
มัน เป็นอะไรนะ เป็น วาทกรรม คือเป็นพรรคคนรุ่นใหม่อย่าไปใช้วาทกรรมเยอะ มันดูแล้วมัน ไม่เหมาะ
เหตุใดทำให้คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้กลับมา
นะ เดี๋ยว ใครจะเอาประเทศไปแลก ใครมีสิทธิ์แลกประเทศ นะอย่าไปใช้วาทกรรมเลอะเทอะ หมดสภาพ
ท่านทักษิณเคยบอกว่าอยากให้ คุณยิ่งลักษณ์กลับมาเล่นน้ำสงกรานต์ในปี 68 ซึ่งตอนนี้ก็จะถึงสงกรานต์แล้วมันยังติดขัดอะไรยังไงคะ
ก็ ความอยากแต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ตรงกันนะ อยากให้มาแต่มันยังมาไม่ได้แล้วมาจังหวะเหมาะเมื่อไหร่ค่อยมา
ติดเงื่อนไขอะไรคะถึงยังมาไม่ได้
ก็ความเหมาะสม
ความเหมาะสมคืออะไรคะตรงนี้
ไม่ มันมีคำจำกัดความมันอยู่ความเหมาะสมยังไม่ใช่เวลา
ท่านไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะสงกรานต์นี้
นะ ไปครับไปครับ
ไปวันไหน
ไป13 14ฮะวันครอบครัวก็ไปกัน
พรุ่งนี้จะมีการมอนิเตอร์ช่วยดูประเด็นให้ท่านนายกด้วยไหมคะ
ครับ ก็แน่นอนครับผมมอนิเตอร์แน่นอน
ก็คือ
ถ้าอยากจะด่าผมมาผมได้ยินนะด่าได้เลย
ท่านขาความสัมพันธ์
ได้ยินแน่นอน
แต่เสียดายว่าถ้าเกิดว่า บางประโยคหรือบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการ แตะเฉียดกับท่านทักษิณบ้างแต่ตัวเองไม่มีโอกาสที่จะได้
ไม่เป็นไร นี่ ไม่เป็นไรใจเย็นๆขอกันกินมากกว่านี้
ท่านขาความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับชนชั้นนำบ้านเรายังโอเคใช่ไหมคะณวันนี้
ไม่มีผมไม่มีความปัญหากับใครเลยนะ มีแต่คนมีปัญหากับผมแต่ผมไม่มีปัญหากับใครเลย ถ้าใครอยากมีปัญหากับผมผมก็ไม่รู้ทำไงเพราะผมไม่ ไป ตีรันฟันแทงด้วย
ผลงานท่านเข้าตาชนชั้นนำหรือที่อยู่บ้านเราไหมคะตอนนี้ที่ทำงาน
ก็วันนี้มันต้องถ้าทุกคน ช่วยกันคิดถึงเรื่องบ้านเมืองในภาพรวมก็จะเห็นว่า สิ่งที่มันหมักหมมมานานความพยายามในการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันไม่เร็วแต่ว่าก็ อยู่ในวิสัยที่ทำได้
ท่านครับมีโพลออกมาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องซื้อหนี้อะครับ เรามองยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำฮะ วันนี้เนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าประชาชนเนี่ย ลำบากอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเศรษฐกิจที่บริหารผิดพลาด นะครับโดยการดึงเงินออกจากนอกระบบจนเศรษฐกิจมันแห้ง อันนั้นก็หนึ่งที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอันที่สองคือเรื่องของโควิดนะครับที่ประชาชนเดือดร้อนอันที่สามคือการสร้างโอกาสให้กับประชาชนไม่เพียงพอที่ประชาชนจะทำมาหากินได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องหาทางให้ประชาชนได้ เริ่มต้นใหม่นะครับโดยการที่พยายามแก้หนี้ให้เขาหรือว่า ปรับโครงสร้างหนี้ให้เขาอยู่ในฐานะที่ เป็นไปได้ ชำระได้แล้วมีเครดิตใหม่ แล้วก็สร้างโอกาสให้เขาก็จะฟื้นได้
เราพอคุยกับภาคเอกชนบ้างหรือยังคะภาคเอกชนที่เข้ามา
ความเป็นไปได้จะเกิดขึ้นเร็วๆไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็คือเขาต้องการมีกำไรต้องการอยู่ได้ เพราะวันนี้เนี่ยแบงค์ให้ดอกเบี้ยต่ำแต่แบงค์ก็ไป ให้ธนาคารแบงค์ชาติกู้ แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้ เขามีดอกเบี้ยที่สูงกว่านี้เขาก็อยู่เขาก็มาแน่ นะครับเราก็คิดว่า คงเรื่องการแก้หนี้ภาคประชาชนภาคครัวเรือนเนี่ย คงเกิดขึ้นภายในปีนี้ทุกอย่างต้องน่า จะไปได้ดี
ถ้าจะขอเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับสมเด็จฮุนเซนบ้างค่ะเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลงอะค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชากับไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องของสนธิสัญญาอันเก่าที่ต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันอยู่ถ้าหากว่าเราไม่ไปหวั่นไหวต่อการ การนำเสนอของฝ่ายค้านเพราะบางทีฝ่ายค้านทางฝั่งกัมพูชาก็มักจะยุให้ตีกันซึ่งเราจะไปหวั่นไหวนะครับทุกอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอะไรหรอก
กับท่านแพทองธารกับท่านฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรุ่นลูกอะเขาสามารถจูนกันได้ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ พ่อกับพ่อเพื่อนกันลูกกับลูกเพื่อนกันไม่มี
ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการส่งต่อ generation จากพ่อไปถึงลูก
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
พอย้อนไปดิจิทัลวอลเล็ตนิดนึงค่ะหลายฝ่ายก็ตอนนี้ก็มองว่า2 เฟส3 เฟสที่ผ่านมามันไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่เพื่อไทยหวังไว้เฟสต่อไปก็
คืออย่างนี้ เดี๋ยว ใจเย็นๆนะถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะไหลลงมากกว่านี้เยอะ นะครับบางทีเราทำแล้วเนี่ยเราหยุดการไหล แต่มันอาจจะยังไม่ขึ้นมาแต่ว่ามันยังต้องขึ้นฮะขึ้นแน่นอน แน่นอนใจเย็นฮะใจเย็นแล้วดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงินอย่างเดียวแต่มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ในอนาคต อีกหน่อยเนี่ย ทุกคนจะรู้จักพรรคเพื่อไทยอย่างดีเพราะในกระเป๋าตังค์เนี่ยมีกระเป๋าธรรมดากับมีกระเป๋าดิจิตอล เพราะว่าทุกคนต้องมีกระเป๋าเงินดิจิตอลเพราะในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะมีทรัพย์สินทรัพย์ทางดิจิตอลอีกมากมาย ก็จะไปผ่านไอ้ตัวดิจิตอลวอลเล็ตตัวเนี้ยแล้วไปไหนท่านจะรู้ว่าอ๋อเราก็เป็นคนมีกระเป๋าเงินดิจิตอล นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันได้ประโยชน์เยอะนะ
ก็ยังคงจะเดินหน้าให้ครบทุกเฟสใช่ไหมคะ
ท่านรบกวนถามเรื่องอภิปรายอีกนิดนึงฝ่ายค้านเขาบอกว่ามียุทธการโรยเกลือเนี่ยค่ะมัน
อะไรนะ
ยุทธการโรยเกลือค่ะ
ยุทธการโรยเกลือ
โรยเกลือ
น่ากลัวไหมคะสำหรับรัฐบาล
เอาเกลือที่ไหนมาโรย
เพราะว่าเขาจะยื่นปปชต่อค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโรยน้ำตาล เขาโรยเกลือผมโรยน้ำตาล
ดูเหมือนท่านทักษิณ จะชิลกับการ เปิดศึกซักฟอกของฝ่ายค้านครั้งนี้มากเลย
นี่ ผมอยู่การเมืองมา50 ปี แต่เมื่ออายุ25เพราะนั้นมันเห็นพวกนี้มาเยอะแล้ว มันไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรอีกแล้ว
มองการเมืองของคนรุ่นใหม่ของพรรคประชาชนณขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อยากให้พรรคประชาชนเป็นพรรคคนรุ่นใหม่จริงๆอ่ะ อายุอ่ะใช่ แต่อยากให้เป็นรุ่นใหม่จริงๆรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เขาตรงไปตรงมาเขาไม่วาทกรรมหรอก ตรงไปตรงมามีอะไรก็ถามกันตรงๆตอบกันตรงๆ แล้วก็จบ ไม่มีอะไรคนรุ่นใหม่จะไม่เยินเยื้อ
ตอนนี้ก็เห็นศาสตร์วาทกรรมใส่กันทั้งสองฝ่ายอะค่ะก่อนวันอภิปรายนี่หนักเลยทั้งพรรคประชาชนทั้งเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ตื่นเต้น
ท่านทักษิณการสาบวาทกรรมแบบนี้ในอนาคตพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ไหมคะหากวันนี้ต้องจับร่วมกัน
การเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้มันพูดไม่ได้หรอก วันนี้ บทบาทอยู่คนละฟาก ก็ต้องว่ากันไป บทบาทวันนี้คือฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
การจับมือกับพรรคประชาชนจะทำให้ชนชั้นนำระแวงขึ้นไหมคะ
นะฮะ
การจัดตั้งรัฐบาลกับชนชั้นนำจะทำการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนชนชั้นนำเขาจะระแวงขึ้นไหม
ยังไม่มีความคิดฮะยังไม่มีความคิด ยังไม่มีความคิด ต้องถามพรรคเพื่อไทยอ่ะ พรรคเพื่อไทยก็น่าจะยังไม่มีความคิดเรื่องนี้ โอเคครับขอบคุณครับ
กลับไปที่รถของท่านด่วนขอบคุณค่ะ